ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับ
บ้านนี้เออ
ครับวันนี้เราจะมา
แต่ยังว่า
สัมภาษณ์แนวทางของแม่อุดรนะครับสำหรับอาหารกลางวันแล้วก็รัฐบาลนะครับ FC วันนี้จะมี 2 อย่างนะฮะรัฐบาลมีแค่เม็ดเดียวนะครับ FC ครับผมที่เน้นๆเลยนะครับ ส่วนอาหารกลางวันจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางแม่อุดรจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังกันครับผม เห็นเห็นเป็นตัวไหนครับเนี่ย
ว่างหั้นก็เห็น65นะพะเบ้อพะเบ้อขึ้นเลย
โอ้
โอ๊ย มันมองข้าม65ตัวนี้เพิ่นว่า
โอ้ปู่
นั่นน่ะพะโว้พะโว้ขึ้นเลย
ปู่ลงประทับบอกแม่
แม่น ว่างหั้นน่ะ
ปู่ปู่บอกว่าหกห้า
แม่น65
โทรศัพท์อยู่ไส
บ่ให้ผู้ใดเบิ่งก็บ่เบิ่ง
อืม ครับ
เห็นบ่บัดสิได้เพิ่นก็ให้จั่งซั้นล่ะ
โอ
แม่แฮ่ง้เฮ็ดขันตั่วเบิ่งหั้นน่ะ
ของเจ้า
อา
เออ เฮ็ดขันบัดขึ้นมาก็ยังบอกอยู่ก็บ่มีไผเบิ่งอะ นี่ล่ะบัดนี้ต่อไป อั่น บัดคันรู้จั่งซี้คันผู้อื่นมานั่งนี่เขาว่าแม่เป็นบ้าเดะล่ะ
หือ
คันผู้อื่นมานี่ก็สิว่าแม่เป็นบ้าเดะล่ะ
เอ้าทำไมถึงว่าเป็นแม่
อ้าว ก็เป็นบ้าตั่ว เบิ่งมันเห็นเลขมันก็ว่าเป็นเลขอะเด้อ <laughs> กูบ่เห็นนำมันมันเป็นบ้าเดะนี่ติ
บ้ากะยานออกอีหลีติ
บ้าก็ช่างล่ะบ้ามันออกอีหลีเพิ่นว่า
เป็นเลขก็เป็นเลขว่าติ
เออ
เขาสิว่าแม่เป็นบ้าเดะนั่นคันเห็นอันนี้น่ะ
ครับ
แม่นบ่ซั้น
อืม
เออ เขาสิว่าแม่เป็นบ้า นั่นตั่ว
คือมื้ออื่นแม่สิตั้งต้นเงินไปวัดบ่ค่ะ
จ้า สิตั้งต้นเงินไปวัด ก็เลยบอกให้
อืม
อั่น FC นั่นล่ะ ให้มา เฮ็ดจั่งใดก็อยู่กับ
รวม
FC พาเฮ็ดไปวัด
ค่ะ
แม่ก็ อั่น ไปนำนี่ล่ะ นั่นล่ะว่า
คือ FC เพิ่นถูกเลขเพิ่นก็เลยร่วมบุญมาผู้ละร้อยสองร้อยสิบ่แม่
จ้าเพิ่นก็ร่วมมา
ก็เลยสิไปถวายวัดมื้ออื่น
จ้า ผู้หนึ่งเพิ่น
ค่ะวัดใดก็แม่วัดใดก็
วัดป่าบ้านมืดเรานี่ล่ะ
อ๋อ FC มาได้บ่ค่ะมื้ออื่น
เพิ่นช่วยกัน
มาร่วมงานได้บ่
จั่งว่า FC ก็มาโลดเด้อ บ่ได้ปิดบ่ได้อันนั้นดอก ให้มาโลด
มาได้นะคะ
จ้า ให้มาได้
ครับ
อืม แต่ว่าคันนั้นไอไอศกรีมน่ะมันถังละจักบาท
ร่วมบุญนำแม่อุดรได้
พันกว่าบาท
ไม่ พันกว่าบาทนี่แหละครับแม่
น่ะ เราสิเอามาบ่
โอ
อืมบ่ทันเอาดอก้แม่อืม
เออบ่ทันเอาก็บ่ทันเอา เราถวายเงินก่อนเนาะ
เอาถวายเงินเพิ่นให้เพิ่น
ครับ
ให้เพิ่นได้เฮ็ดได้อันนี้ก่อน
ได้เฮ็ดก่อนอืมจ้ะ
ให้เพิ่นรู้จักใจเราก่อน
จ้ะ
ให้เทพเพิ่นรู้ก่อน ให้เทวดาเพิ่นรู้ก่อนว่ามันเฮ็ดไปบ่
อ
ก็ลืองเพิ่นลองใจเราคือกันเดะเทวดาก็ดาย
ม โอ้ครับ
เราก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกใจเพิ่นเดะบาด นั่นล่ะ
เมื่อวานก็ถูกสามตัวเลยเหรอครับแม่
แม่น มื้อวานก็ว่าให้ได้เงินเด้อแม่เด้อ มื้อวานนี่แหม
โอ้
แม่ให้เข้าเด้อแม่เด้อ ผม คันเข้าผมสิไปทำบุญนำ
อืม
ยังบ่ทันได้เห็นส่งมาอยู่นี่ผู้บ่าวน่ะ
ถูก
เพิ่นก็ให้สามตัวเลยแหล้ว 615 ไปเลยแหล้ว คันสิมาทำบุญน่ะ
โอ้
เพิ่นให้ไปเลยแหล้ว แต่ว่าบ่ทันเห็นอยู่นี่เดี๋ยวสิตั๋วเพิ่
อืม
อ้าว
นว่า
แล้วแล้วงวดนี้ล่ะแม่
งวดนี้อิหยังอีกบาด
ไอ้
อืม
ไอ้ไทรอยด์เนี่ยแม่
ไทรอยด์ก็65นั่นเด้ไปเบิ่งหั้นมันเข้าจักไอล่ะบาด
โอ
65กั้บ60นี่กับ 90มันว่า
ครับ
เอาไปเบิ่งหั้นน่ะ
อืม
เออ
ส่วน ส่วนรัฐบาลเราตัว
นั่นล่ะ
ตัวไหนครับแม่
นั่น เห็นอีกบ่นั่น
ฮะ
เอาอีกบ่นั่น
ตัวไหนแม่
ตัวใดแม่
นั่นเด้69เด้บาดนี้69กับ2เลยบาดนี้เอาเห็นไปที่ซี้บอกน่ะเห็น
หกเก้า
เห็นบ่นั่น
หกเก้ากับอะไรแม่
นั่นเด้เบิ่งเห็นบ่เนี่ย เบิ่งค่ะแม่เกิ้งเกิ้งมานี่เห็นบ่พ่อเอ้ยนี่ นี่เลขหกนี่ขึ้นมานี่เห็นบ่นี่
แม่นครับ
นี่เลขหกนี่เลขเก้าบ่นี่
เออ
นี่เลขเก้าบ่นี่
อืม
ครับ
นี่เลขสองบ่นี่
โอ้ แม่กำลังไปดูให้นะครับผม
เลขสองบ่น่ะ
สองเก้าหก
ค่ะ
นั่นน่ะ แม่นบ่
อืม
เฮ็ดจั่งใด
โอ
เอาจั่งใดอีก
้
อ้าว บัดนี้หม้องนี้เป็นหม้องที่เพิ่นขุดอยู่บ่แม่
เออ
เพิ่นมาเทวดามาเฮ็ดให้เห็น
แม่นหม้องนี้เพิ่นอยู่นี่ล่ะหม้องนี้เพิ่นอยู่นี่ก็ยังว่าเพิ่นขุดอยู่นี่เพิ่นสิพาสร้างอยู่นี่
มาเข้าฝัน
เพิ่นมาอยู่
อืม
บ่ค่ะ
นี่เพิ่นมาบอกเข้าฝัน
ครับ
เข้าฝันว่าพ่อสิพาลูกเฮ็ดพาลูกสร้าง
อืม อืม
แม่ก็เลยว่าเพิ่นเว้าจริงหรือเว้าเล่นน้อแม่ว่า
อื ม
เออ
ครับ
นั่นล่ะ
ค่ะ
เห็นไปนั่นอันซี้บอกแล้วเห็นไป
หกเก้าสอง
แม่น
อันนี้เป็นรัฐบาลหรือว่าเป็นกลางวันครับผม
กลางวันนั่นล่ะแต่ว่าก็
กลางวันใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
เขียนเพราะไว้บัดห่าอันนี้นะ
แม่ออกคลิปอยู่ค่ะ
โอ
เขียนเพราะไว้ห่าเที่ยสิฮอดรัฐบาลมันสิตรงกันบ่
้ ครับ
บัดห่าตรงกับอัน อันนั้นน่ะแหม
อา
มื้ออันนั้น
ครับถ้า
มื้อทางอันนั้นแหม
ถ้าถ้าเกิดรัฐบาลนี่แม่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับผม
ชอบรัฐบาลก็ชอบ95
ที่ ที่ขึ้นที่ขาใช่ไหมครับ
แม่นชอบ 95 แม่นนั่นล่ะชอบ 95นั่นล่ะ
ตัวแดงเลยเนาะแม่เนาะ อื ม
เออนั่นล่ะ
คือไม่เปลี่ยนแปลงเนาะแม่เนาะ
บ่บ่เปลี่ยนแปลง
บาง บางที F อ่า FC อาจจะสับสนว่าทำไมตัวเลขมันเยอะ
แม่น
นะครับ
นั่นล่ะ
ก็คือเป็นเป็นอาหารกลางวันเนาะแม่เนาะ
สามศูนย์มันอยู่แต่ว่าแม่นอันนั้นเป็นอาหารกลางวันเพิ่นว่าเลขมันหลาย
ครับ ส่วนรัฐบาลนี่มีตัวเดียวตอนนี้
แม่นตัวเดียว95ตัวเดียว
ครับ
นั่นแหละ
F FC อย่าเพิ่งสับสนนะครับผมที่
อย่าเพิ่งสับสน
คุยมาทุกวันนี่เป็นอาหารกลางวัน
น้ำบ่แม่นมันแตกบ่ลูกหรือหมุนเบิ่งตั่วหมุนเบิ่งเขาเปิดไป
นะแม่
เออ
ที่คุยมา
อยู่ทางใต้น่ะทางใต้อะ
ที่คุยมาทั้งวันเนี่ย เป็นอาหารกลางวันที่เราคุยกันทุกวัน
อืม แม่น
ๆ ใช่ไหมครับ
แม่น แม่น
ส่วนรัฐบาลนี่ก็คือ 95ไม่เปลี่ยนแปลง
แม่น แม่น แม่น
95 65 นี่เนาะแม่เนาะ
แม่นนั่นล่ะบ่เปลี่ยนแปลงอือ
ครับ ก็คือจะหลับแล้ว
จะนับตัวบัด
ก็คือแม่ แม่เอาไปเสี่ยงแล้วเปล่าครับตัวเนี้ย
มันสิเหตุบัดนี้ ไปเสี่ยงแล้ว95น่ะมันดับบ่รู้เมียเลยว่าสิลุกมาสวดมนต์ตีสามลุกบ่ได้สวดมนต์ไปฮอดตีหนึ่งไปนอนกันจักพักหนึ่งก่อนพอเหยียดแอวก่อน
ครับ
บัดนี้ก็เลยไปนอนบัดนี้ว่าสิลุกมาตีสามมาสวดอีก
อืม
มันลุกบ่ได้นอนเฉยไม่รู้เรื่องเลย ก็มันสิเข้าตัวนี้ตั่วบ่รู้เรื่องน่ะ
อ๋
เอ
แต่ว่า
อ
อ
ปู่เพิ่นมาเพิ่นบอกให้ถวายต้นเงินก่อนเดะเพิ่นสิให้อีกเนาะแม่เนาะ
อืม แม่น เพิ่นสิให้อีกอะ
สามตัวไง สองตัวเราได้แล้ว
เพิ่นสิให้แม่นเหลือสามตัวบาด
เหลืออีกสามตัวนะแม่เนาะ
จ้ะ
ก็คือว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะไปถวาย
นั่นแหละ นั่นล่ะ แม่น เดี๋ยวสิไปถวาย
เขาเขาเรียกว่าถวายผ้าป่าเหรอครับ หรือว่าไงต้นเงิน
แม่น ถ้าเอาต้นเงินผ้าป่าไปให้เพิ่นนั่นล่ะ
โอ
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดหยังก็ช่างเพิ่นแหม
้ ครับ
เราให้ไปเลย เตะ อั่น เต็มใจให้เพิ่นเนาะ เราก็ให้ไปเลยแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ด
อืมตามกำลังศรัทธาเนาะแม่เนาะ
แม่น แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดบ่ต้องไปเกี่ยงว่าเพิ่นสิเอาไปอันนั้นอันนี้ก็ช่างเพิ่น เราให้ไปแล้วเดะ
ครับ
ให้ก็คือให้
ครับผม
แม่นบ่ เฮ็ดก็คือเฮ็ด บ่แม่นว่าสิให้แล้ว
อืม
เออ เอาไปให้ ให้ห้าร้อย พันหนึ่ง เงินหลายหลายให้เท่านั้น มันบ่แม่นเดะ
อืม
เราก็ต้องให้เราก็ต้องให้
ตามกำลังศรัทธาเราเนาะแม่เนาะ
แม่น เลาก็บ่ได้เฮ็ดงานทำการอิหยัง
ครับ
แม่นบ่เลาก็อยากซื้ออยู่ซื้อกินแม่น
เป็นครูบาอาจารย์ของแม่เหรอครับผม โอ
ก็อยากตอบ้แทนบุญคุณเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
ช่วยเพิ่นนั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นเลี้ยงเรา เราก็ต้องเลี้ยงเพิ่นตั่วบาด
ครับ
แม่นบ่ซั้น มันก็ส่ำว่าลูกมื้อนี้ก็เป็นลูกเพิ่นล่ะ คันมันสิได้มาเห็นกันบ่
อืม
เออ
เอาทีนี้เรามาย้ำตัวเลข
อืม
อ่า วันนี้นะครับผมไทรอยด์วันนี้ตัวไหนแม่
อืม ไทรอยด์วันนี้ก็หกห้านั่นล่ะเก้าศูนย์ล่ะ
หกห้า ครับ
มันก็เหลือเลขสามตัวบ่ทันได้ออกบ่แม่นบ่ เก้าเจ็ดหยัง
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้าน่ะบ่ทันได้ออกได้สามตัวน่ะ
อ
มันต้องสิอือกในมื้อนี้ล่ะ
ม ครับ
แม่น
ส่วน ส่วนรัฐบาลก็คือหกเก้าห้า
แม่น
เก้าห้าตัวเดียวเนี่ยนะแม่เนาะ
เก้าห้าตัวเดียวเลยกลับแหน่ล่ะ
ครับ
กลับแหน่บ่แม่นตัวเดียวเดะให้กลับพร้อม
เก้าโอ้เก้าห้าห้าเก้านะครับ FC อาจจะสับสนว่า
แม่น
เออทำไมหลายตัว
เออ แม่น
คือรัฐบาลของแม่มีแค่ตัวเดียวนะครับผม
บ่อยากให้หลายตัวแม่นเอาตัวเดียวหั้นล่ะ
เก้าห้าห้าเก้านะครับ
จ้ะ
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะ บาดจั่งเบิ่งโค้งสุดท้ายว่าเพิ่นสิให้ตัวใด
ครับ
แล้วจั่งเบิ่งอีกโค้งสุดท้าย แต่ว่าเว้าให้ฟัง
อืม ครับผม
หั้นล่ะ
เพื่อความชัดเจนเนาะแม่เนาะ
เพื่อความชัดเจนจ้ะ จ้ะ
ครับ FC จะได้ไม่งงนะฮะ
แม่น จั่งซี้สิบ่ได้งง
สำหรับ จะได้ไปหยิบลอตเตอรี่ถูกนะแม่เนาะ
แม่น นั่นล่ะ
เก้าห้านะครับ
อืม
หรือว่ากลับหัวหน่อยก็หกห้า
จ้ะ ตามที่จริงน่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ พ่อให้น่ะก็ขอนำ FC นั่นล่ะ ให้มาเฮ็ดห้องอัดให้เพิ่นแหน่มันร้อน ให้เพิ่นได้อยู่ได้กินดีดีแหน่ ผู้เพิ่นมาถ่ายทำให้น่ะ
ครับ
มาเฮ็ดหม้องบ้านแม่อุดรนี่ล่ะมันร้อน
ครับผม
บ้านผู้เพิ่นมาเฮ็ดบัดนี้ฝนก็สิตกไผสิมาหาเงินช่วยบาดนี้
ครับ
บ่มีนาย อั่น ถ่ายทำบ่หาบ่ได้เดะเงินน่ะ บ่ บ่ส่งฮอดเดะ พ่อก็ช่วยเหลือบ่ได้ล่ะติ
นี่นะครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผม
ให้หกห้าแล้วไปซื้อตัวใหม่มันก็ช่วยเหลือบ่ได้แหล้ว
นี่นะครับ ข้างล่างเป็นอาหารกลางวันนะครับไทรอยด์นะครับ FC ครับผมส่วน
นั่นแหล้ว
95 นี่คือ
เออ
รัฐบาลไทยยังเป็นเก้าห้าเนาะแม่
รัฐบาลนะครับ FC ครับอย่าสับสนนะฮะ
แม่นยังเป็นเก้าห้าอยู่
บางท่านอาจจะสับสนเห็นตัวเลขเลยก็ว่าตัวเลขหลายตัวนี่ไม่ใช่นะครับผมรัฐบาลของคุณแม่ก็คือ
เออเก้าห้าอยู่ อืม
มี 95 มี 36 มี 38 นะครับผม
สามแปด
ส่วนวันนี้อาหารกับข้าวรายวันก็มี 96
เนาะ
6664 60 90 19 แล้วก็ 975 นะครับผม
คันสิเอาอั่น
ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
รายวันก็จั่งเอาเอาไปเรื่อยเรื่อยคันว่ามักรายวัน
กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
อืม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้
รับสายทุกวันหยังเพิ่นก็อยากเบิ่งแอดมินแอดหยังนั่นตั่ว
เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
พวกเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็อยากเบิ่งแอดมินแหละ
แนวทางของแม่อุดรนะครับผมกับงวดประจำวันที่
อืม
1 มิถุนายน 2566 กับอาหารกลางวันวันนี้นะครับผม
เพิ่นก็อยากเบิ่งแอดมินแหละ
วันที่
ผู้เขามาถ่ายทำน่ะ
19
แอดมินมาแล้วบ่แม่ไผก็บ่ทันมาแล้วว่าซั้น
นะฮะ พฤษภาคม 2566 นะครับ FC
เออ
นะครับพูดไปก็งงไปนะครับ
เพิ่นก็ถามหา
อาคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
ก็จั่งว่าก็อยู่กับแอดมินเด้อ
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บัดสิมามื้ออื่นมาเวลาใดก็อยู่กับแอดมินเด้อ。